สวัสดีค่ะเฮีย Natalia Pliacam นะคะ โอ้2-3วันนี้คือมี ประเด็นหลายเรื่องแบบต่อกันมาเลยจนแบบวันนี้มี รอบ prelim แล้วอะเนาะก็ยังไม่วายจะมี ข่าวซุบซิบนั่นนี่นู่นเข้ามาอีกอะไรนะคะ แต่ก็โอเค ช่างมันวันนี้นะคะเฮียจะพูดถึงเรื่องของพรฟ้า นะคะจากที่มี กระแสผู้คนพูดถึงจากการที่ มีรายการหนึ่งทางช่องทีวีหนึ่ง guideline ในคำถามบางอย่างแล้วจนอดีตผู้เข้าประกวดก็ พูดโดยที่ก็พยายามจะเลี่ยงอยู่นะถ้าความรู้สึกเฮียนะก็พยายามที่จะเลี่ยงอยู่ เลี่ยงที่จะแบบ ไม่ได้ตอบตรงประเด็นตรงนั้นนะคะแต่ก็ในส่วนหนึ่งเราก็คิดว่าเอ๊ะทำไมถึงมีคำถามอย่างนี้ขึ้นมาเนาะทั้งที่เจ้าตัวก็ไม่อยู่ตรงนั้นนะคะ ในส่วนตัวเฮียนะคะความคิดเห็นของเฮียเนี่ยเฮียคิดว่า พรฟ้าเนี่ย ถือเป็นนางงามมืออาชีพนะคะ แล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผ่านการ ประกวดระดับ ชาติแล้วก็ระดับโลกมาแล้ว นะฮะไม่ว่าจะเป็น Miss Earth หรือ Miss Inter ซึ่งทั้งสองเวทีเนี่ยพรฟ้าก็ทำหน้าที่ตัวแทนประเทศไทยได้ดีแล้วก็สามารถทำผลงานได้ดีด้วยนะฮะการกลับมาครั้งนี้ของพรฟ้าเนี่ยเฮียคิดว่าพรฟ้า มาทำในสิ่งที่ ควรจะทำ ครั้งหนึ่งในชีวิตตาม period ของเวลาที่เขามีให้นะฮะ แล้วก็พรฟ้าก็ทำได้ดีใน ทุกๆเวลาที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ย ไม่ คือทำอยู่ใน standard ของความเป็นมืออาชีพได้ดีมากนะฮะ จนจบจนเราได้เห็นการสัมภาษณ์ที่ปล่อยคลิปออกมาของ MUT ในสัมภาษณ์ห้องดำเนี่ยก็มีการร้องไห้ออกมาเนี่ยการร้องไห้มาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้สึกความตื้นตันใจอะไรเงี้ย เฮียว่าสิ่งนี้มันเป็นเรื่องที่ ยิ่ง เขาเรียกว่ายิ่งสนับสนุนให้พรฟ้าเนี่ย บ่งบอกความเป็นตัวตนในฐานะที่ความเป็น fighter ในวินาทีสุดท้าย ได้ นะฮะ แม้กระทั่งมีในเรื่องล่าสุดที่มี คลิปวิดีโอออกมา เนาะ ก็พยายามทำให้เห็นถึง passion อะไรบางอย่างอะไรเงี้ยหรือแบบรวมไปถึง รวมไปถึง การที่มี น้องฉัตรแต่งหน้าให้เปลี่ยนลุคมีอะไรอย่างเงี้ยก็น่าสนใจนะฮะ จนถึงแม้ว่าที่ทราบข่าวมาก็คือชุด ประจำชาติของพรฟ้าไม่เสร็จ นะคะอาจจะต้อง ถูกไม่นับคะแนนแต่พี่ปุ้ยก็บอกแล้วว่า ชุดส่วนชุดคนส่วนคนแต่ก็สามารถใส่ขึ้นเวทีได้นะฮะ เราก็ต้องมารอดูกันว่าชุดของพรฟ้าจะเป็นยังไง นะคะ แล้วเฮียก็เชื่อเหลือเกินว่าที่ผ่านมาพรฟ้าไม่ ใจหนึ่งลึกๆพรฟ้าก็ต้องคิดแหละคนเรามันมีเนกาทีฟเข้ามามันจะต้องรู้สึกอยู่แล้วอะ แต่สิ่งที่มากไปกว่านั้นที่เฮียรับรู้ได้นะคือแฟนคลับของพรฟ้าน่ะ เข้าใจพรฟ้าเป็นอย่างดีแล้วก็ มีการเขาเรียกว่าอะไรอะเป็น ห่วงเวลาที่ ถ้าพรฟ้าไม่มาประกวด Miss Universe Thailand ในปีนี้นะ จนอายุเลยไปอ่ะพรฟ้าก็จะไม่ได้เก็บเกี่ยว moment นี้แล้วนะ ซึ่งเฮียคิดว่า moment นี้มันยิ่งใหญ่มาก ยิ่งใหญ่ มันทั้งเป็นในเรื่องของ stage ที่จะใช้ในการ บอกกล่าวเล่าเรื่องสิ่งที่เข้าใจผิดสิ่งที่มันเป็น ปมอยู่ในใจมันทั้งเป็น stage ที่ให้ได้เห็นศักยภาพจากวันนั้นจนมาวันนี้ที่มัน update level มาเนี่ย มันดีขึ้นขนาดไหนมันเป็น stage ที่ได้ทำให้แฟนคลับ พูด สนับสนุนพรฟ้าได้อย่าง ไม่ต้องแบบ เขาเรียกว่า ไม่ต้องแบบมีอะไรในใจอ่ะก็คือพรฟ้าดีคือดี พรฟ้าเป็นนางพญาคือนางพญาอย่างเงี้ย เนาะสิ่งที่เฮียรับรู้ได้ก็คือพรฟ้าก็ต้อง professional พอด้วยที่เฮียรับรู้ได้นะในการที่จะต้องหลีกหนีไม่ได้กับเรื่องข่าวหลีกหนีไม่ได้กับเรื่องประเด็นหลีกหนีไม่ได้กับปัญหาที่มันจะเกิดอ่ะ แล้วเฮียก็เชื่อเหลือเกินว่าวันนี้พอบนเวทีแล้วอ่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดอ่ะแฟนคลับของพรฟ้าก็ยังจะคง support พรฟ้าอยู่ นะคะ แล้วก็ข่าวที่มันมีมันออกมาเนี่ยถ้าวันนี้เราพูดถึง เรื่องที่มันถูกพิสูจน์โดยหลักฐานทางเอกสารแล้ว ทางกอง MUT ทางพี่ปุ้ยก็บอกว่ามันจบไปแล้วด้วยเรื่องเอกสารนะมันเคลียร์ชัดเจนมากแล้วเนี่ยเฮียว่าคนที่ ยังคงมองในเรื่องนี้ เป็นสิ่งที่จะ บั่นทอนหรือนำมาเป็นเป้าอ่ะเฮียก็คิดว่า บุคคลเหล่านี้ก็คงไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะคือจะติพรฟ้าว่าไม่ดีก็ไม่ใช่จะติพรฟ้าว่าไม่มีแฟนคลับ support ก็ไม่ใช่สติพรฟ้าว่าดูไม่เป็นนางงามก็ไม่ใช่ มันก็มีอยู่เรื่องเดียวคือเอาเรื่องเก่าเก็บมาพูดเงี้ย คือมันเรื่องพวกนี้มันก็จะเป็น สิ่งที่มันจะมีคนอยู่กลุ่มนึงนะคนอยู่ไม่ใช่คนอยู่กลุ่มนึงคนอยู่บางประเภทที่แบบไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ เอาเรื่องเก่ามาพูดจนแบบมันเคลียร์ชัดอ่ะ ก็ยังเอาเรื่องเก่ามาพูดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบ มันก็เป็นเรื่องที่แบบ ไร้สาระเนี่ยแต่มากกว่านั้นเหนือสิ่งอื่นใดนะเฮียคิดว่าไม่ว่า <coughs> ขอโทษค่ะ <coughs> ไม่ว่าวันนี้พรฟ้าจะได้เป็น Miss Universe Thailand หรือไม่ ไม่ว่าพรฟ้าวันนี้ จะได้ตำแหน่งอะไรอ่ะสิ่งที่พรฟ้าได้มากกว่านั้นน่ะ คือ ความเข้าใจ พื้นที่ที่ให้พรฟ้าได้อธิบายเพราะว่าถ้าพรฟ้าไม่มาประกวด Miss Universe Thailand ในปีนี้พรฟ้าจะไม่มีโอกาสได้อธิบายคือได้อธิบายในแง่ของแบบ เสียงมันไม่แข็งแรงพอแต่พอมันเข้ามาประกวดอยู่ในเวทีเนี้ย มันทำให้เรื่องราวเหล่านี้มันถูก พ่งออกไปได้อย่างแบบ ชัดเจน มี impact มากนะคะ แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดเฮียคิดว่าเบื้องต้นนะเฮียไม่ใช่กูรูเฮียคิดว่าพรฟ้า top 3 แน่ๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอดูว่ายังไงว่าอะไรบ้างเพราะว่าพรฟ้ากลับมาคราวนี้กลับมาพร้อมความมุ่งมั่นน่ะแล้วก็ใช้ เฮียไม่ได้มอง เฮียจะไม่ชอบอยู่อย่างหนึ่งนะว่าเวลาประกวดอะไรแล้วแบบใช่สิมีประสบการณ์แล้วนั่นนี่นู่นเฮ้ยอันนี้เฮียคิดว่ามันเป็นผลประโยชน์ของเขาอ่ะ คือเขากว่าเขาจะมีประสบการณ์คือเขาสั่งสมมาใช่ไหมเมื่อวันหนึ่งมันมีโอกาสมีพื้นที่ให้เขาได้เฉิดฉายเขาก็ต้องทำอ่ะเป็นเฮียก็ทำตอนประกวด Drag Race เฮียก็โดน ได้ ACDC แล้วมาประกวดทำไมเอ้า ก็มันมีโอกาสให้ฉันได้ประกวดฉันก็ประกวดอะไรเงี้ย นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องรอดูว่า ชุดพรฟ้าจะเป็นยังไงนะฮะมณีเมขลา พรจากฟ้านี่ก็เห็นมี teaser แล้วชุดราตรีจะเป็นยังไงนะคะยังไงเฮียก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับ พรฟ้าที่ ฝ่าฟันอุปสรรคมาแล้วก็ปลดล็อกตัวเองรวมไปถึงพรฟ้าก็มี วัยวุฒิคุณวุฒิแล้วก็วิธีคิดที่สามารถ เอาตัวเองเนี่ยอยู่เหนือดราม่าได้นะคะแล้วก็สตรองมากพอแล้วก็เฮียก็ขอให้ พรฟ้าใช้ประสบการณ์ของพรฟ้าเนี่ยให้เจิดจรัสที่สุดนะคะไม่ว่าวันนี้คุณจะอายุเท่าไหร่เมื่อคุณอยู่ในกฎกติกาคุณมีสิทธิ์ได้มง Miss Universe Thailand ทุกคน นะคะและเฮียก็ต้องชื่นชมด้วยว่าแบบ แฟนคลับพรฟ้าก็คือแบบ เปิดใจแล้วก็เหนียวแน่นแล้วก็ยอมรับ เปลี่ยนวิธีคิด ไม่ใช่เปลี่ยนวิธีคิดบางทีเขาอาจจะคิดอยู่แล้วว่าเขาอาจจะไม่ได้ใส่ใจเรื่องที่มันแบบ มันถูกปลดล็อกมาแล้วอะเขาก็เชื่อของเขาเขาไม่เห็นจะเอาเรื่องเก่ามาพูดเลยเงี้ยแต่ก็มีอยู่หลายคนที่ก็แบบจากที่ไม่เคยชอบก็มาชอบแล้วก็มองอย่างเป็นเหตุเป็นผลนะเฮียก็ต้องบอกว่าแฟนคลับพรฟ้าก็ถือแบบว่า เอ้ยมีสปิริต นะคะ ดังนั้นวันนี้วัน prelim แล้วเฮียขอให้พรฟ้าโชคดีนะคะถามว่าเฮ้ยทำไมคลิปนี้มันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะก็ไม่รู้จะพูดอะไรเยอะแยะเพราะว่า มันเป็นเรื่องที่เห็นโดยประจักษ์อยู่แล้วนะคะ มันทำให้เห็นว่าวันนี้สิ่งที่พรฟ้าได้รับ react จากการพูดถึงยิ่งใกล้วัน prelim แล้วจนวันนี้วัน prelim แล้วเนี่ย สิ่งที่พูดมาก่อนหน้านี้มันอาจจะบั่นทอนจิตใจในลึกๆแหละแต่วิญญาณของความเป็นนักสู้และความเป็น professional กับการเป็น นางงามมืออาชีพเนี่ยมันทำให้พรฟ้าแยกแยะออกได้เฮียอันนี้เฮียรับรู้ได้เลยนะว่า แล้วพรฟ้าจะทำมันได้ดีบนเวทีด้วยแล้วเฮียคิดว่า top three แน่ๆแต่เฮียไม่รู้ว่าเท่าไหร่เฮียไม่ใช่คณะกรรมการนะฮะอันนี้มองในเบื้องต้นด้วยตาเปล่าของเฮีย นะฮะแล้วเฮียก็คิดว่าพรฟ้าจะเดินชุดราตรี ชุด ว่ายน้ำแล้วก็ชุดต่างๆได้ดีก็ขึ้นอยู่กับ วัน prelim และวัน final แล้วค่ะว่า พรฟ้าจะ อยู่ในแสงสปอตไลท์ที่ส่องมาหาเขาแล้วเฉิดฉายได้หรือเปล่าแต่เฮียคิดว่าไงก็ top three ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พรฟ้าด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาดูว่าจะพูดถึงใครแล้วเดี๋ยวเราจะรอดูว่า ประกวดวัน prelim แล้วมีใครเข้าตาเฮียอะไรยังไงบ้างนะคะเฮียก็พูดในฐานะที่เฮียเป็นคนวงนอกเนาะ โอเคเป็นกำลังใจให้พรฟ้าด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ